สวัสดีค่ะ พี่เฟิร์นน้องพี่เฟิร์นสวัสดีค่ะหน่อย
โอ้อร่อยไหมครับ กินไปคนเดียว โอ้โห ยังไง
พี่เฟิร์นวันนี้พี่เฟิร์นอยู่ไหน
อืมราดน้ำจิ้ม
พี่เฟิร์นเปลี่ยนบรรยากาศกินพี่เฟิร์นอยู่ไหน
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ในใจหรือเปล่า
ไม่
อยู่ไหนหนูอยู่ไหนพูดสิหนูอยู่บ้านใคร
บ้าน บ้านที่กรุงเทพค่ะ
ไปไป
แล้วหนูกินอะไรคะวันนี้แนะนำเมนูให้แม่ฟังหน่อย มีอะไรบ้างคะ
มีอันนึ่งนึ่งนึ่งอันหอยแมลงภู่
อัน หอยแมงภู่
แมลงภู่อันน้ำ
เอาจ้ะแล้วก็อะไรยิ่งจ้ะ อันนี้ผู้ที่เห็นน้ำจิ้มจ้ะ
อันอันอีแม่ อันอีแม่บ่ฮู้จักเถ่า
อ๋อจ้ะแล้วก็อีกอย่างนี้จ้ะ
ผัดหอยลายเข้มที่สุดในสามโลก ใส่เกลือเบอร์สามลายสามถุงสามกิโล
ผู้ที่เป็นคนผัดจ้ะหอนผัดให้ไร
เอาแล้ว เอาแล้ว
กุมารเถ่า
มันเถ่า
เพื่อนผ่าน
ตาสุด
เขาดูไม่ใช่
มันกะนาเฮดสลอนอยู่สูยี่เกียบ
นี่ยังไม่ยัง
ไม่ได้กินนั่นสัวเป้าสัวเป่า
สาเรียกว่าสั่ง
เกียบสวัสดีค่ะไอฉันเบิ่งได้ไหมเกียบ
บอก
เกียบสวัสดีค่ะไอฉันเบิ่ง
อีเวนนี่เลี้ยงหนัง
เออ
นี่จานยี่สาย
จานอยูสเตียนะ
ไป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 ดูไปไป
เพื่อน ไปหาจานสแม่หุ่น
แหน่ลงงานหรือยังสิมาได้
ฉันก็สิทายบรรยากาศ ฉันก็จะเอาลง YouTube
อืมแล้วก็พี่ไม่สนใจให้ฉันแน่
เฮ้ยหอย
อืม
หอยสามแปดล้านช่องถึงก็พูดให้เธอช่องเดียว
หอย
เธอก็บอกตา
หอย
เดี๋ยว
เสร็จสับ
รุนแรง
ลูกผู้นี้ผู้เนี่ยลูกกบเอฟนี่ล่ะ
ลืมบอกมามันจะเป็นหลิมเลย
คุณน่ะ เอ้ย แล้วเนื้อฉันจะลง
เป็นตอนที่เหมียงมาอยู่
อีกิฟนี่ละมั้งขี่
ไม่ได้เลิกรักเลิกรักเลิกรัก
เป็นบรรยากาศการกินนะคะ
จบกับการไทย
นี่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 หญิงอะตึ้งสายตาเพิ่น
ตัว
มันนะเพื่อน
ยิงรูด
เออหญิงโหลดกัน บรรยากาศนะคะ บรรยากาศคุณกิบนะคะ คุณกิบก็จะแบบว่าไม่พูดไม่จานะคะ ตอนนี้เพราะว่าเขาจะกินอย่างเดียวค่ะ
กินเก่ง
เออ
ไหนว่าเบิ่งเจ้าของ
กินเก่งมาก
เก็บแซ่บวะเก็บแน่
เห็นว่าเรา
เธออย่าหยิกฉันนะ เธออย่าหยิกฉัน
จะหยิกเธอ คนสวย
ทำไร น้องฟินทำไร โอ้น้องฟินกินมะเขือ น้องฟินกินมะเขือเหรอ สวัสดีค่ะ ปิดคลิปให้ฉันหน่อย
อร่อยลืมครับเป็นคลิป
หน้าเงินมาก
เนาะบ่เหลือบ่เหลือ
ยุคนี้นั้น
อะไรเร็ว
บ่เหลือลูกบ่เหลือกินมาได้
คุณใจคุณใจเธอปิดคลิปให้ฉันสิ
ไม่เอาไม่เอา
จบคลิปแล้วครับ กดไลค์กดสับตะไคร้
สับตะไคร้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายด้วย
เอาไม่เหลือมาพ่อ
บ๊ายบาย นอน สู